อยู่กันมา4 ปีแล้วเนาะใช่ค่ะก็ยังเป็นกำลังใจแล้วก็สนับสนุนให้เราอยู่ทุกวันนี้นะคะแล้วก็บ้านเดี่ยวเนสด้วยนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะนี่ก็อยู่กันมาโอเซ
อ๋อ
เซจริงๆเซจริงๆขอบคุณจริงๆค่ะอยู่กันมาตลอด4 ปีก็ยังรักแล้วก็ มาให้กำลังใจเหมือนเดิมนะคะ รักนะ
อ่ะต่อไปคู่ไหนดี
คู่ไหนก่อนดี
เราก็ได้ค่ะเราก็ได้
พวกเราก็ได้ค่ะ
ครับ
ก็ อยากจะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่ วันนี้มาทุกๆคนจริงๆ ทุกๆบ้านทุกๆแฟนคลับเลยนะคะ ส่วนแฟนคลับเอมแฟนคลับน้ำหรือเอมน้ำหรือเชคสเปียร์นะคะ ก็ ขอบคุณที่อยู่กับพวกหนูมาตั้งแต่ในบ้านจนถึงวันนี้ ทุกกำลังใจมีค่าสำหรับพวกเราทั้งสองคนมากๆ แล้วก็เราจะสัญญาว่าเราจะเป็นเด็กดี เราจะพัฒนาตัวเองนะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนภูมิใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ ก้าวเข้าปีที่สามแล้วนะคะที่เราอยู่ด้วยกัน ก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่คิดว่า ไม่ร้อง ลูกค้าแกล้งเล่า ขอบคุณมากที่ทำให้เราได้มายืนอยู่ตรงนี้ ดีกว่าว่าจะไม่ร้องบอ แบบ อย่างพี่เต๋าคชาที่เราเคยดูเขาในทีวี หนูยืนกับเขาแล้วอ่ะพี่ ขอบคุณอ่ะขอบคุณมากไม่คิดว่าเราจะขึ้นมายืนถึงตรงนี้ไม่คิดว่าวันนี้จะได้เห็นแบบนี้ ก็ ขอบคุณที่ทำให้หนูได้ยืนตรงนี้ได้มีเพื่อนยืนอยู่ด้วยกัน ได้มีพี่ๆน้องๆได้มีครอบครัว ที่มีคำว่า AF เกิดขึ้นในชีวิต ขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
อ่ะเก็บรุ่นพี่ไว้ครับเก็บรุ่นพี่ไว้แล้วกัน พี่หลังมีอะไรจะพูดก่อนไหมครับ
ใครที่มีดอกไม้หรือของอะไรเนี่ย ถ้าจะมอบเดินมาก็มอบได้เลยนะครับ
ได้เลยนะคะ
คู่ใครคู่มันเลยนะฮะเพราะว่าถ้าไม่มีเดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปแล้ว
ใช่
ครับผม
คุณต้อง
โอเค
เดินมาเลย
ต่อของคู่ขอเสียงหน่อยครับ
ไหนครับ
มีใครมาบ้างครับตัวแทนจาก AF ทุกคนเลย
ลุกครับลุกลุกครับ
ขอลุกขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับ
ลุกหน่อยได้ไหมครับลุกหน่อยได้ไหมครับ
วันนี้มีพี่โบ๊ทมามีแพรวมานี่อยู่ด้านนี้นะครับผมแล้วก็มีรุ่นพี่รุ่นอื่นมาอีก
นี่ฮะนี่ฮะเพลงครับเพลงเขา
นี่รักต้องการอยู่กับเธอ
ใช่ แล้วก็อีกซิงเกิลใหม่ผู้ชายนิสัยไม่ดี
อัธยาศัยไม่ดี
อ๋อครับผมแล้วก็ขอบคุณไม้ไผ่นะฮะฝั่งนู้นนะฮะอยู่ดีก็แก้วพระรามสองเฉยเลยครับ
กัน
มาได้ไงครับ ยังไงก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เป็นกำลังใจให้เราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้แล้วก็ขอให้อยู่กับเราอย่างนี้เป็นนานๆแล้วกันนะครับขอบคุณครับ
พี่สาวพี่ชาย มาเชิญน้องๆรับของเลย เดี๋ยวพี่พูดไปเรื่อยๆนะฮะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณฮะ ขอบคุณสิเฮ้ย
นั่งลงก่อนได้ไหมคะ
อ๋อเราขอบคุณก่อน ขอบคุณแฟนๆของทุกๆบ้านนะครับไม่ว่าจะอยู่บ้านไหนก็ตามนะฮะ มันทำให้เราเห็นอย่างหนึ่งได้ว่า ทุกบ้านวันนี้โคตรสามัคคีกันเลยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะฮะขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านขอบคุณบ้านกระชาขอบคุณบ้านเต๋า ขอบคุณสวจ
ครับผม
ตลอด 5 ปีที่ผ่านมาขอบคุณมากๆครับที่ทำอะไรดีๆให้เราตลอดแล้วเราก็ตั้งใจทำงาน เราอาจจะเกเรไปบ้าง ก็ใช่ครับเราเกเรครับไม่มีอะไรเถียงเลย
ครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะมาที่เราก็เห็นมิตรภาพดีๆนะฮะ ของเพื่อนๆครอบครัว AF แฟนคลับ AF นะฮะทุกท่านเลยนะฮะ แล้วก็ดีใจมากที่ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในวันนี้ ผมขอฝากนะครับน้องๆทั้ง3คู่นี้ด้วยนะฮะ ก็ อย่าลืม นะครับให้กำลังใจเขา สนับสนุนเขานะครับ
ครับ
เขาเพิ่งออกมานะฮะเขาต้องการที่จะเติบโตเป็นศิลปินที่ดี
อย่านั่งตรงนั้นนะครับทางเดินนะครับระวังด้วยนะครับ
ส่วนพวกผมนั้นก็
เพื่อนพูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
อะไรนะ
เพื่อนพูดแบบนี้
เราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป นะครับ ถ้ามีคอนเสิร์ตครั้งหน้าจะมาไหมครับ มาดูพวกเราสี่คู่นี้ไหมครับ สัญญาแล้วนะครับ ก็
เราก็คงต้อง
ต้อง
ถ่วงเวลา
ถ่วงเวลานิดนึงนะครับ ดีใจจริงๆนะฮะ พูดต่อได้ครับได้ครับมีอะไรเสริมไหม
เรามีอะไรเสริมไหมเหรอ
ครับ
เรา ระหว่างมีคอนเสิร์ตมาเนี่ย เราดูนะว่าน้องๆแต่ละคนเขามีแบบเฮ้ยเขาเป็นคนยังไงเขามี นิสัยใจคอยังไงพัฒนาการยังไง ได้ดูบ้างไหมได้สังเกตน้องๆบ้างไหม
สังเกตทุกคน แต่ละคนก็นิสัยไม่เหมือนกันไง
ใช่
นะครับ แต่ก็ขอชื่นชม
ชื่นชมฮะทุกคนเลยครับ
ครับ
เก่งกันมาก
ทุกคนตั้งใจทำมาก
ใช่ค่ะ
มากเนี่ย
ทีนี้เราก็ขอบคุณ ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคแต่ว่าที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือผู้สนับสนุนใจดี
ครับผม
เดี๋ยวเรา
เรากลับไป
ต้องกลับไปตรงนู้น
โอเค
ระวังด้วยนะครับทางเดิน
ขอบคุณนะคะทุกคนขอบคุณนะคะ